เกิดขึ้นจริงครับโกงช็อกโลกเลยทีเดียวครับ ชนะคะแนน คือถ้าชนะแบบฉิวเฉียดผมก็จะไม่ว่านะ แต่มันชนะแบบเอกฉันท์ครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า คะแนน หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะ กรรมการดูคู่เดียวกันหรือเปล่า เด็กไทยคนนั้นเนี่ย ต่อยด้วยจิตวิญญาณ เขาหลุดออกมาจากร่างด้วยซ้ำ เขาสู้จริงๆนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าทุจริตกันแบบหน้าด้านๆ วาซีมเนี่ย รอดตายมาได้เฉย เขาไม่ได้ชนะสักนิดเลย ฉันเชื่อว่านักชกไทยชนะขาดนะครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าผู้ท้าชิงรางวัลเนี่ยโดนปล้นชัยชนะชัดๆเลยนะครับ นี่คือคอมเมนต์นะ อีกคอมเมนต์นะครับ ใน Twitter เนี่ยโคตรเดือดเลย โอ้โห คุณผู้ชมครับ เกิดขึ้นจริงครับ โกงช็อกโลกเลยทีเดียวครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นคู่มวยค้านสายตาระดับโลกนะครับ เป็นการปะทะกันระหว่าง ผู้ท้าชิงชาวไทยนะครับ ก้องฟ้า ซี พี เอฟ เจอกับนักชกชาวปากีสถานอย่างมูฮัมหมัด วาซีม แชมป์รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ WBA Gold แข่งที่ปากีสถานครับ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เรื่องราวของคอมเมนต์ต่างชาติครับ เรียกได้ว่ามีทั้งประนามมีทั้งด่ายับ เพราะว่านี่มันคือไฟที่โกงช็อกโลก โกงสนั่นโลก โกงกระหึ่มโลก สาเหตุสำคัญครับ มาจากทางก้องฟ้าครับ ที่สามารถ ไล่ดักชก นักสู้เจ้าถิ่น ได้แบบจัดเต็มอะนะครับ คือสามารถ จัดหนักใส่ทางวาซีมเนี่ย ลงไปนอนเฝ้ารากมะม่วงถึงสามรอบนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยเห็นไหมนับชัดเจนมากนะครับ นับทุกครั้งนะครับ แต่ว่าตัวของวาซีมเนี่ยกัดฟันสู้นะครับ กลัวขายขี้หน้าไง แต่อย่างที่บอกอะภาพมันชัดมากว่า ทางฝั่งของก้องฟ้านะครับ ของเราเนี่ยเหนือกว่าทุกทางครับ เรียกว่าไล่ต่อยไล่ยำยับเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับมุมผมนะ ผมดูกี่รอบกี่ทีเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าเราดีกว่าทั้งหมดนะครับ คือนักสู้จากปากีสถานนี่คือแบบย่อยยับเลย เละตุ้มเป๊ะเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันกลายเป็นประเด็นอื้อฉาวในวงการมวยระดับโลกไปแล้วครับคุณผู้ชม เพราะสุดท้ายครับ กลายเป็นว่าคู่นี้ ชกครบ สิบสอง ยกนะ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เป็นวาซีมครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน คือถ้าชนะแบบฉิวเฉียดผมก็จะไม่ว่านะ แต่มันชนะแบบเอกฉันท์ครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และก็ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม กลายเป็นประเด็นดราม่าไปเลยนะ เพราะว่าในไทยเนี่ยเพิ่งจะมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แต่ในเวทีต่างประเทศเนี่ย นะครับ มีการขึ้นเฮดเลยว่าโหค้านสายตา ถึงขั้นบางความคิดเห็นเนี่ยบอกทันทีว่ามันคือการปล้นชัยชนะชัดๆคืออย่างที่บอกผมรายงานแบบนี้ก้องฟ้า ซี พี เอฟ เนี่ย ทำผลงานได้เหนือกว่าทุกอย่างจริงๆนะครับ ยกหนึ่งเนี่ยก้องฟ้าได้จังหวะนับถึงสองครั้งคือยิงหมัดซ้ายเข้าเป้าเต็มๆนะครับ แล้วก็ วาซีมนี่ก็ลงไปกองนะครับเฝ้ารากมะม่วงต่อเนื่องแต่ผู้ตัดสินก็ถือว่าใจกล้านะ คือยังปล่อยให้ชกอะดูอาการแล้วซึมเศร้ามากนะครับ แต่ว่าพอฝืนมาได้นะครับชกไปอีกระยะหนึ่งเข้าสู่ยกที่ห้าก้องฟ้าก็จัดหนักวาซีมร่วงไปอีกรอบหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมาแพ้แบบ แพ้แบบเอกฉันท์เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมนะครับแม้กระทั่ง ตัวของสิริมงคลสิงห์วังชา อดีตกำปั้นแชมป์โลกชาวไทยที่เดินทางไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับก้องฟ้านะครับในไฟต์นี้เนี่ยออกมาโพสต์ระบาย ความรู้สึกเลยว่า ใครไม่งงแต่ผมงงนะผมนี่เตรียมขึ้นไปเฮบนเวทีแล้ว เราแพ้คะแนนเฉยแล้วก็ก้องฟ้าเองเนี่ยต่อยคู่ต่อสู้ร่วงไปถึงสามนับ แต่แพ้คะแนนแบบเป็นเอกฉันท์สุดงงไปเลยนะครับพลาดแชมป์ WBA Gold รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ไปอย่างน่าเสียดายในศึก ไอ บี ซี Fight for Glory ลาโฮที่ปากีสถานนะครับโค้ดนี้นี่โด่งดังนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า แม้กระทั่งตัวของก้องฟ้า ซี พี เอฟ เองเนี่ย ออกมาอัปเดตนะว่าโห ช็อกที่ชวดเข็มขัดเผยว่าคนสนิทอย่างอับบาสหัวหน้าค่ายมวยลูกสวนเนี่ย หลังเจอความพ่ายแพ้เนี่ยต่อนักชกเจ้าถิ่น ในแบบค้านสายตาสุดๆเนี่ย เจ้าตัวก็ออกมายันนะพร้อมจะกลับมาชิงแชมป์อีกครั้งในต้นปีหน้า โดยอย่างที่บอกครับว่าณปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้โด่งดังแค่ใน ประเทศไทยแล้วนะเรื่องนี้นะครับมันกำลังลุกลามใหญ่โตไปถึงระดับต่างประเทศคือต้องเท้าความกันแบบนี้ก่อน ผมเนี่ยเข้าไปหาข่าวของสื่อปากีสถานเนี่ยอย่างเงียบเลยนะครับไม่มีการรายงานประเด็นนี้เลยนะครับรายงานเพียงแค่โอ้โห นักสู้ของเขาเนี่ยป้องกันแชมป์ได้สำเร็จคว้าแชมป์ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ถ้าออกไปนอกฟีดคือต้องบอกแบบนี้ว่าปากีสถานมีการบล็อกข่าวที่มันแบบเห็นต่างอะนะครับก็จะเป็นข่าวแบบแนวเชิดชูแนวเจ๋งอะไรเงี้ยแต่ทั่วโลกเห็น หนึ่งแหล่งข่าวที่น่าสนใจก็คือผู้สื่อข่าวของรัสเซียนะครับมีการรายงาน ระบุชัด วาซีมเนี่ยเอาตัวรอดจากการถูกนับสามครั้งแล้วกลับมาตบชนะได้ยังไงนะครับ หรือนะครับ ก็มีรายงานออกมาว่านี่คือหลักฐานจากต่างชาตินะครับที่ไม่ใช่แค่ไทยนะที่ยอมรับว่าการนับเกิดขึ้นเนี่ยมันสวนทางกับคะแนนจริงๆมันมันแบบมันเละตุ้มเป๊ะมากนะครับ คือ คอมเมนต์ฝรั่งเนี่ย เอาคอมเมนต์แรกกันก่อนเลยครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าคุณจะชนะไฟได้ยังไง ในเมื่อโดนต่อยร่วงไปถึงสามครั้ง นี่มันโกงกันชัดๆโกงในบ้าน ปากีสถานหน้าไม่อายนะครับ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า คะแนน หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะ กรรมการดูคู่เดียวกันหรือเปล่า เด็กไทยคนนั้นเนี่ยต่อยด้วยจิตวิญญาณ เขาหลุดออกมาจากร่างด้วยซ้ำ เขาสู้จริงๆนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าทุจริตกันแบบหน้าด้านๆ วาซีมเนี่ย รอดตายมาได้เฉย เขาไม่ได้ชนะสักนิดเลย ฉันเชื่อว่านักชกไทยชนะขาดนะครับ อีกคอมเมนต์บอกว่าผู้ท้าชิงรางวัลเนี่ยโดนปล้นชัยชนะชัดๆเลยนะครับ นี่คือคอมเมนต์นะ อีกคอมเมนต์นะครับ ใน Twitter เนี่ยโคตรเดือดเลยนะครับ บอกว่าคุณให้คะแนน หนึ่งร้อยสิบห้าต่อ หนึ่งร้อยสิบ คนที่ลงไปร่วงเฝ้ารอบมะม่วงรากมะม่วงสามรอบนี่นะ ใครเป็นคนคิดคะแนนเนี่ยอยากเห็นหน้ามากๆเลยนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ว่าโดนนับสามครั้งได้คะแนน สิบต่อแปด ถึงสามยก นั่นเท่ากับว่าแต้มหายไปหกแต้มเป็นอย่างต่ำ วาซีมต้องชนะทุกยกที่เหลือแค่จะเสมอนี่มันเรื่องตลกชัดๆบ้าไปแล้วนะครับ อีกคอมเมนต์ของชาวต่างชาติบอกว่า กรรมการดูมวยเป็นหรือเปล่า หรือว่านั่งก่อหวยอยู่กันแน่นะครับ อีกคอมเมนต์เนี่ยออกแนวประชดประชันนะครับว่ายินดีต้อนรับสู่ปากีสถานที่ซึ่งคุณสามารถต่อยนับสามครั้งก็ยังเป็นผู้ชนะแบบเอกฉันท์ได้นะครับ อีกคอมเมนต์บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การปล้นนะ แต่มันคือการยกเขากันวันแสกๆเลยโหค้านสายตาคนทั้งโลกมากเลยทีเดียวนะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าเมนูเด็ดของเจ้าถิ่นปากีสถานโกงในบ้าน วาซิมแค่รอดตายมาได้เขาไม่ได้ชนะเด็กไทยอ่ะโดนปล้นวิญญาณไปต่อหน้าต่อตานะครับ ลุกลามไปถึงการด่าสถาบัน ดับเบิลยู บี เอ นะครับ ที่บอกว่าสมาคมมวยที่ห่วยแตกที่สุดนี่มันคือมาตรฐานปกติของพวกนี้เลย นะครับหรือคอมเมนต์ว่ามีแค่แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ Gold เท่านั้นแหละที่คุณจะได้เห็นการชกที่มันมีปาฏิหาริย์แบบนี้ สื่อรัสเซียเนี่ยรายงานนะ เรียกบอกว่าวาซีมเนี่ยแค่เอาชีวิตรอดไม่ใช่แค่ชนะนะนี่คือเรื่องน่าอับอายที่สุด คือคอมเมนต์ต่างชาติเนี่ยออกมาประณามกันยับนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจากได้ดูคลิปนี้เนี่ย รายงานยืนยันว่ามันคือการโกงแห่งปีครับแล้วก็เรียกได้ว่า มีการออกมาให้กำลังใจนะครับนักสู้จากประเทศไทยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว เล่าแบบนี้ก่อนนะครับหลายคนอาจจะงงว่า ในการชิงแชมป์นะครับ ดับเบิลยู บี เอ Gold เนี่ย มันอยู่ใน tier ไหนกันแน่คือต้องบอกว่า ดับเบิลยู บี เอ เนี่ยเป็นสถาบันขึ้นชื่อเรื่องที่เข็มขัดเยอะที่สุดแล้วก็ทำให้แฟนมวยเนี่ยงงที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่าในรุ่นเดียวกันเนี่ยสถาบันนี้เนี่ยมีแชมป์ได้ถึง สามสี่ คน และสำหรับใน ดับเบิลยู บี เอ Gold นะครับที่มูฮัมหมัดวาซีมครองอยู่เนี่ยเป็น tier รองนะคือไม่ใช่แชมป์โลกเบอร์หนึ่งของรุ่นนะครับ คือนึกภาพง่ายๆอ่ะ รุ่นเดียวกันเนี่ยโอ้โหแบ่งแยกเป็นทั้ง ดับเบิลยู บี เอ Super Champion นะครับใหญ่ที่สุดแชมป์ตัวจริงอยู่ตรงนี้นะครับหรือ แชมป์โลกปกติก็มี W World Champion Regular นะครับ แล้วก็ยังมี แชมป์เฉพาะกาลอีกนะครับ คือเรียกว่ากว่าจะมาถึง WBA Gold Champion เนี่ย ก็เรียกว่าโหมาอยู่ tier สี่แล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าครั้งนี้สิ่งที่น่าเสียดายก็คือก้องฟ้าเองเนี่ยนะครับ หวังที่จะบุกมาโค่นวาซีมถึงปากีสถานเพื่อที่จะไป คว้าสิทธิ์ไปท้าชิงแชมป์โลกตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัวก้องฟ้าเองก็ประกาศชัดว่าเดี๋ยวเขาต้องขอมาล้างตาแก้มือหน่อย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยในรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับแชมป์โลกตัวจริงเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือเซโนะทาคุมะนะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับ บอกได้เลยว่างานนี้สะเทือนนะครับสะเทือนวงการของจริง ผมเองอะผมยังขยี้ตาคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับแล้วก็เห็นคอมเมนต์ในไทยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับยังไงเนี่ยมาพูดถึงข้อมูลนี้เนี่ยก็เพื่ออยากจะให้กำลังใจนะครับนักสู้จากประเทศไทยนะ คือผมเองเนี่ยเห็นก้องฟ้า สู้ได้ดีขนาดนี้นะครับจัดหนัก นักชกชาวปากีสถานลงไปเฝ้ารากมะม่วงถึงสามรอบเนี่ย แต่ว่าไม่ชนะเนี่ย แม่เห็นแล้ว เจ้าตัวอาจจะเสียกำลังใจนะแต่เจ้าตัวยืนยันแล้วว่าจะกลับมาล้างตาอย่างแน่นอนนะครับมาดูกันว่าข่าวนี้จะโด่งดังขนาดไหนแต่ว่า โอ้โหต่างประเทศพูดเยอะมากนะว่านี่มันคือการโกงชัดแล้วไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะวิกฤตการณ์และก็สถานการณ์แบบนี้ใครติดตามกรณีนี้อยู่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ